สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube นะครับแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณนะครับสูตรหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ สมาชิกก็คงจะทราบแล้วนะครับหวยออกตัวไหน นะครับ ข้างบนนี้ออก 044 ข้างล่างนี้ออก 32 นะครับ เดี๋ยวพาสมาชิก <coughs> มาคำนวณสูตรต่อสูตรเก่าต่อเลยก็คือสูตรล่างตัวเดียวเทียบชนกัน3สูตรนี้ สูตรนี้ก็เฉพาะสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับสูตรที่3นี่หลุดนะครับมาที่เลข2เนี่ยชนกันที่เลข2 2สูตร นะครับที่ผมจับให้2992เน้นมันออก32นะครับล่าง สูตรนี้ก็เข้า นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันเด้อสมาชิกเด้อช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะ ได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ <coughs> ไม่มีนะครับ <coughs> กลุ่มไลน์ในช่อง แอดทรนักคำนวณนี้ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับอย่าเข้าไปนะครับ ก <coughs> ลุ่มไลน์เก่าที่ผมเคยลงให้ก่อนหน้านี้ ห้ามเข้านะครับออกมาให้หมดใครที่เข้าไปนะครับ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อสมาชิกเด้อเมื่อวานสูตรนี้เข้านะครับสูตรที่1กับสูตรที่2นี่เข้าว่าชนกันที่เลข2ออก32นะครับ แล้วก็มา สูตรที่มันเข้าก็คือสูตรนี้อีนี้อีกสูตรหนึ่ง <coughs> นะเป็นสูตรเก่าเลยนะผมไปเน้นที่เลข6ครับเมื่อวานชุดสรุป ใครที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณกราบขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเพราะว่าสูตรชุดสรุปนี้หลุดนะครับ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับแต่สูตรที่มันเข้าก็มีนะผมจะเอามาทำต่อยอดให้สูตรนี้ก็เข้านะเน้นไปที่เลข6มันมาที่เลข4นะสมาชิกนะอันนี้เรียนบนนะครับ2ตัวมา1ตัวสูตรเก่า นะครับ แล้วก็สูตร2ตัวล่างตรงๆอันนี้น่าเสียดายมากเลยนะผมไม่ได้จับ2 3ให้ นะครับมันออก3 2มันเอา3กับ2มาออกนะครับ ก็สูตรเลข9นี้หลุดนะครับเดี๋ยวก็มาทำต่อให้มีสมาชิกคอมาเยอะอยู่สำหรับสูตรนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำให้นะครับ <coughs> แล้วก็สูตร บนตรงสูตรนี้4ชุด มันไปลงล่างฮะลงมันไป <coughs> ติดที่เลขนี่ฮะ2 3นี่ ครับออก2 3 3 2นี่ลงล่างนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวมาทำต่อให้อ่ะก็จะมีสูตรเข้าประมาณ 3-4 สูตรนี้ ครับรวมทั้งสูตรนี้ด้วยเดี๋ยวผมมาทำ วิ่งล่าง ให้นะครับคลิปแรกเลยประเดิมนะครับ <coughs> ทุกทีฮะ <coughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูไอ้นี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับนี่ล่างนี้ตัวเดียวนี้ แล้วก็มาเทียบชนกับสูตรล่าง3ตัวสูตรเก่านี้ นะครับก็จะมีสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะเทียบชนกันนะครับในคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูสูตรใหม่กันก่อนล่างแม่นๆ นะครับสูตรระยะสั้น5งวด นะครับงวดแรกนี้สูตรได้เลข9ครับพอดอก94นะครับ 9มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่1งวดที่2ฮะสูตรได้เลข7ตัวเดียวพอดอก37ครับ7ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2ครับ เอางวดที่3ฮะสูตรได้เลข9ตัวเดียวพอดอก59นะครับ9ก็มาที่หลักหน่วยสูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ทำลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นสูตรใหม่สำหรับ สูตรนี้นะครับ เอางวดที่4สูตรได้เลข0นะ <coughs> พอดอก00อ่ะ0นะครับ มาที่10หน่วยเลยมาครบล่าง นี่ ถูกเป็นงวดที่4เอางวดต่อมาฮะสูตร <coughs> ล่าง ตัวเดียวงวดที่ผ่านมาได้เลข3พอดอก32ครับ3ครับก็มาที่หลัก10ล่างนะ ก็มาที่หลัก10ล่างถูกเป็นงวดที่5นะครับถูกเป็นงวดที่5เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะนี่ครับวิธีทำนะครับแคปสูตรไว้ได้เลยนะใครชอบ วิธีทำนำหลักพัน1ครั้ง บวกร้อยบน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับวิ่งล่างสูตรใหม่สูตรนี้ตัวเดียวนะครับ เอาบวกกันดู60ลงท้ายเลข6 63ลงท้ายเลข9 91ลงท้ายเลข0 0บวก2 <coughs> ก็ลงท้ายเลข2ฮะสมาชิกอ่ะ ว่ายังไงเลข2จะมาอีกไหมตามสูตรนี้ไหมก็พิจารณาเอาครับ2ตัวเดียวฮะเป็นสูตรใหม่ ในคลิปแรกเลยนะครับ <coughs> ชอบค่อยนำไปพิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อ2จะมาไหมงวดประจำวันที่ 16/11/67 นะครับอ่ะ สูตรใหม่ ลงให้งวดแรกได้เลข2ฮะวิ่งล่างตัวเดียวอ่ะไปต่อกับไฮไลท์ <coughs> โอ้ย ตายเจ็บคอโทษทีนะสมาชิกนะ <coughs> คลิปนี้ <coughs> พูดไปพูดไปเจ็บคอแล้วก็คันคอซะเหลือเกินนะเจ็บคอคันคอโอ้ พูดไปพูดไปเสียงก็แห้ง แหบ มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็ตอนดึกๆนี่โอ้โห ยิ่งหนาวเลยนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อสมาชิกเด้ออ่ะมา ดูสูตรเก่ากันนะสมาชิกนะ มาดูสูตรเก่ากันต่อสมาชิกในหน้าเพจก็ขอกันมาเยอะนะครับ สูตร วิ่งล่างเทียบชนกัน3สูตรเป็นสูตรเก่านะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะ สูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข2สูตรที่3ได้เลข9อ่ะ ผลออก นะครับ โอ้โทษทีฮะผลออก3 2ไปโดนขากล้องอีก อ่ะมาเฉพาะ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับสูตรที่3นี้ <coughs> เลข9นี้ผิดนะครับสูตรนี้ผิด นะครับ ก็มา ที่ หลักหน่วยก็คือเลข2ฮะ มา2สูตรนะครับมา2สูตรสูตรที่3นี่หลุดตามนี้เลย อ่ะ <coughs> ก็2ใน3ก็มาทั้ง2สูตรก็ถือว่ายังมาอยู่อ่ะ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะ <coughs> ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ผมจะไม่บอกวิธีทำนะครับเพราะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวไปเนี่ย ก็ดูตามที่ผมติ๊กปากกาไว้เลยสูตรที่อันนี้ สูตรที่1อันนี้สูตรที่2อันนี้สูตรที่3นะสูตรที่1นะครับ5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก4 8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6นะครับ6บวก2 6บวก2ลงท้ายเลข8 8บวก6 8บวก6 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก6อ่ะก็ลงท้ายด้วยเลข0ฮะสูตรที่1อ่ะวิ่งล่างตัวเดียวได้เลข0นะสูตรที่2ฮะ5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก2ลงท้ายเลข0 0บวก2ก็ได้2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก1 4บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก2คงที่ก็ลงท้ายเลข7อ่ะไม่ชนกันแล้วฮะสมาชิกนะ เน้นไปที่2สูตรนี้ นะครับไม่ชนจับชุดเดียวเลย7007นะครับสูตรที่3งวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับสมาชิกนะ อ่ะบวกกันดูหลุดก็ทำลงให้ฮะ5บวก1ลงท้ายเลข5 5บวก6ลงท้ายเลข1 1บวก6ลงท้ายเลข7 7บวก3ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก8คงที่ก็ลงท้ายเลข3ฮะ อ่ะได้เลข3สูตรสุดท้ายที่หลุดงวดที่ผ่านมาอ่ะตามนี้เลยนะสมาชิกนะสูตรที่1ได้เลข0ฮะ กับสูตรที่3ปากกาดำเหมือนกันได้เลข3สูตรที่2กับปากกาสีเขียว ปากกาสีเขียวได้เลข7ฉะนั้นใครจะจับยังไงนะครับก็ว่ากันไป นะครับตามนี้เลยนะครับ ผมเน้นงวดประจำวันที่ 16/11/67 ผมเน้นไปที่2ชุดนี้ เอ้ยไปที่ชุดนี้ นะครับ นี่ฮะ ที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วก็คือ นะครับ0กับ7นั่นเองนะ เอา07 70ชุดเดียวฮะ อันนี้เป็นรองก็แล้วกันงวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับเน้นไปที่นี่ฮะ0กับ7นะสมาชิกนะ สูตรนี้สูตรใหม่ได้เลข2ฉะนั้นจับที่ นะครับ ผมจับที่70กับ72นะสมาชิกนะ70 72ว่าไปแต่ผมเน้นไปที่70ชุดเดียวนะครับล่างงวดที่จะถึงนี้สูตรเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ